พามาดูคอมตู้ปลาแต่งสวยอีกหนึ่งเครื่องครับผมกับงบประมาณ 30,000 ต้นๆ เครื่องนี้นะครับถ้าสังเกตดูดีๆจะยังไม่มีไฟวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าต้องการไฟวิ่งแบบครบชุดต้องเตรียมงบไว้ประมาณ 5,000 บาทนะครับแต่เครื่องนี้นะครับงบจำกัดแต่ก็อยากได้คอมตู้ปลาแต่งสวยหน่อยก็แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ก็ดูแต่งเต็มพอสมควรเลยเพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะจากที่จะอัพ CPU เป็นตัว i5 73 เนี่ยเอางบที่เหลือมาใส่สายไฟวิ่ง RGB ก็ได้แต่บางคนเอ๊ะไม่เอาสายไฟวิ่ง RGB แล้วกันเอาความแรงไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วถามว่าถ้าอยากประหยัดงบลงอีกเนี่ยแต่อยากได้คอมตู้ปลาเนี่ยจะตัดอะไรออกไปได้บ้างจริงๆมันก็สามารถตัดได้หลายอย่างเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าต้องการเอาไปใช้งานประมาณไหนจะลดสเปค CPU ลดสเปคการ์ดจอลดสเปคเมนบอร์ดตัดชุดน้ำออกอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับถ้ายังนึกไม่ออกก็ถ้ามาปรึกษา adpok ก็ได้ว่าเอ้ย adpok ครับผมต้องการการเล่นเกมเนี่ยแต่อยากประหยัดงบลงหน่อยสักประมาณ 2-3 พันเนี่ยมันจะลดตรงไหนได้บ้างถ้าในลักษณะเนี่ยก็ตัดชุดน้ำออกก็ได้แต่ชุดน้ำมันก็มีหลายเกรดนะครับอันนี้จะเป็นเกรดที่ถูกหน่อยแต่ก็คุณภาพเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยงามเหมือนกันหรืออยากคงชุดน้ำไว้อยู่ลดความแรงลงมาหน่อยก็อาจจะใช้เป็นการ์ดจอ 3060 ก็ได้หรืออาจจะปรับ CPU ลงมาเป็นตัว i5 72 ก็ได้ นะครับเน้นสวยอะไรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเลยนะครับก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยดูในส่วนของ CPU นะครับตัวนี้เป็นตัว i5 13400F ครับ10 core 16 thread รองรับการเล่นเกมได้แทบทุกเกมบนโลกใบนี้นะครับข้อดีของ CPU i5 Gen 3 ถ้าเอาไป render เนี่ยงาน render จะเสร็จไวมากๆหรือว่าถ้าเราเอาไปเปิดบอร์ดก็จะเปิดบอร์ดได้หลายหน้าจอหรือใครจะเปิดหลายๆโปรแกรมประมวลผลหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับต่อมาการ์ดจอตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ RTX 4060 สามารถเล่นเกมปรับสุดที่ความละเอียด Full HD ได้แทบทุกเกมครับบอกเลยว่าลื่นมากๆรวมไปถึงใครที่ใช้หน้าจอ 2K อยู่ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าการ์ดจอ 4000 ซีรีส์มีเทคโนโลยีใหม่ๆเช่น DLSS 3 Frame Generation ที่ปรับแล้วเนี่ยภาพสวย frame rate พุ่งอีกด้วยนะนี่ครับการ์ดจอสีขาวสวยๆแบบนี้เลย Backplate ก็เป็นสีขาวด้วยนะครับช่วยป้องกันคราบฝุ่น จิ้งจกตุ๊กกงตุ๊กแกแรมคอมพิวเตอร์ครับผมก็เป็น16 GB 3200 นะครับเพียงพอต่อการใช้งานในอนาคตเราก็ซื้อแรมมาอัปเกรดเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตนะครับใส่แรมได้4แถวใส่ M2 ได้2ตัวรองรับ CPU ที่กินไฟหนักๆนะครับส่วนของการปรับโหมดไฟก็สามารถปรับผ่านรีโมทได้นะครับกด auto แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะปรับแบบ manual เลือกแบบ manual ก็ได้มีหลากหลายโหมดเลยนะครับมีไฟ แบบตายตัวก็มีนะครับมีโหมดกระพริบตามเสียง โลโล โลโลโล โลโลโลเนี่ยครับเผื่อแบบใครแบบ ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะ โลโลโลโอเค ไฟตรงนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ส่วนไฟแรมกับไฟชุดน้ำนะครับเราจะปรับผ่านตัวโปรแกรม สังเกตที่ไฟแรมนะครับปุ๊บเห็นไหมนี่อันนี้ปก็ sync ไฟให้เรียบร้อยนะครับสามารถปรับโหมดไฟได้เลย ส่วนของชุดน้ำนะครับแล้วก็ปรับสีไฟได้นะครับนี่ สีน้ำเงิน สีขาว มีโหมดไฟให้เลือกหลายโหมดเลยนะครับอันนี้โหมดไฟก็ขึ้นอยู่กับรุ่นเมนบอร์ดด้วยนะครับนี่ ไหม RGB RGB ได้หมด มีลูกเล่นแพรวๆนะครับ adpok ก็ลง Windows ลงโปรแกรมลง driver ให้พร้อมใช้งานแล้วอ่ะอย่างสมมติ เราอยาก ปรับเป็น ไฟสีน้ำเงินทั้งเครื่องใช่ไหมอ่ะเราก็เริ่มจากไฟชุดน้ำก่อนไฟชุดน้ำปุ๊บกด ไฟที่ตัวเคสอ่ะทีนี้ เหลือที่ไฟแรมครับไฟแรมก็ปั๊บเห็นไหมก็เป็นสีน้ำเงินทั้งเครื่องแล้วนี่ ประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าอยากได้แบบเป็นเส้นสีขาวต้องทำยังไงเส้นสีขาวตัวรีโมท มันยังไม่มีให้กดเป็นคีย์ลัดนะครับเราต้องกดไปเรื่อยๆก่อนกด manual ไปเรื่อยๆจนไปเจอสีขาว พอเจอสีขาวปุ๊บเราก็มาปรับโหมดแรมเป็นไฟสีขาวปั๊บ ทีนี้ก็โหมดชุดน้ำไฟสีขาว นี่ครับเห็นไหมแล้วก็เป็นไฟสีขาวได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ไฟพัดลมเคสมันจะมีโหมดนี้นะครับมันจะเป็นโหมดที่มากับตัว controller แต่ถามว่าสามารถทำให้มันแบบเป็นไฟสีขาวแช่ได้เลยไหมได้ครับแต่ก็ต้องเพิ่มงบอัปเกรดเมนบอร์ดที่เป็นรุ่นที่สูงกว่านี้เพราะว่าเมนบอร์ดรุ่นเริ่มต้นมันจะมีที่เสียบ RGB แค่1ตัวนะครับต้องอัปเกรดเป็นเมนบอร์ดอีก step หนึ่งมันก็จะมีที่เสียบ RGB พ่วงกันได้พอพ่วงกันได้ปุ๊บมันก็จะ sync ไฟได้ทั้งระบบเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบด้วย เอาล่ะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครสนใจสั่งคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับทักเพจหรือว่าทักไลน์มาเลยก็ได้ไลน์แล้วก็ลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้งานเลยมีเก็บเงินปลายทางออกใบกำกับภาษีได้มีประกันการขนส่งให้ถ้าส่งไปแล้วของมีปัญหาหรือว่าเสียหายเนี่ย adpok เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ